พี่โจครับทำไมถึงเลือกร่วมธุรกิจกับโคเวครับผมมีแปดเหตุผลที่เลือกร่วมธุรกิจกับโคเวดังนี้ครับอาจารย์หนึ่งเพราะโคเวเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศเกาหลีใต้ขพราะที่สองเพราะโคเวมีศูนย์วิจัยคิดและพัฒนาเป็นของตนเองครับ ข้อที่ 3. ผลิตภัณฑ์ได้รับการยอมรับในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานระดับโลกข้อที่4เพราะโคเวมีโรงงานผลิตเป็นของตอนเองครับอาจารย์ข้อที่5เพราะโคเวมีระบบบริการหลังการขายเป็นของตอนเองเข้าบริการก่อนที่ลูกค้าจะร้องของครับอาจารย์ข้อที่6 เพราะโคเวเป็นแบรนด์สินค้าที่มีนวัตรกรรมเพื่อสุขภาพของชีวิตมนุษย์ข้อที่7ครับาจารย์สัมพันที่สุดเลยเพราะโคเวจ่ายผลตอบแทนชัดเจนตามแผนการตลาดและตรงเวลาข้อสุดท้ายข้อที่8ครับาจารย์เพราะโคเวเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับโคเวได้ โดยที่ลงทุนด้วยแรงและเวลาที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับตัวของเราเองและครอบครัวของเราที่รักได้แต่จาอย่ามาเชื่อผมนะครับต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของอาจารย์เองครับเอฮิปัสิโกคำแอนซีต้องสัมผัสด้วยตัวของเราเองและเราจะรู้ว่า8ปดเหตุผ่นี้จริง หรือไม่ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านเพราะท่านกำลังใจรับโอกาสพิเศษแบบที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนจะเลืมติดต่อเขากลับขึ้นไปนะครับ